ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน บทอ่านในวันนี้ที่มาจากหนังสืออพยพเนี่ยข้อใหญ่ใจความก็คือพลังของคำภาวนา เพราะในช่วงนั้นที่โมเสสขึ้นภูเขาขึ้นบนภูเขาเพื่อไปรับพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า ประชากรข้างล่างก็เริ่ม เริ่มเอาใจเอาห่างจากพระองค์ แล้วก็ปั้นรูปวัวขึ้นมา เพื่อจะได้นมัสการ คราวนี้เมื่อโมเสสลงมาแล้ว ก็เห็นว่าเป็นความจริงอย่างที่พระเป็นเจ้าบอก ก็แทนที่จะปล่อยให้พระเป็นเจ้าเนี่ยทำลายประชากรทั้งหมด โมเสสอ้อนวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าเจ้าของตนเองพระเจ้าของตนเองว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทำไมพระองค์จะทรงปล่อยให้พระพิโรธเผาผลาญประชากรของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงนำออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยอานุภาพยิ่งใหญ่และด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์เล่าครับ จากนั้นก็ยังบอกว่าพระองค์เนี่ยเคยสัญญายังไง แล้วก็ในที่สุดพระเป็นเจ้า ในที่นี้บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเปลี่ยนใจไม่ลงโทษประชากรของพระองค์ ที่จริงตัวอย่างของประชากรยิวนั้นก็เป็นตัวอย่างของพวกเราเป็นเป็นเหมือนกับพวกเราเหมือนกันนะครับพี่น้อง หลายครั้งพวกเรานี่อยู่ดีๆก็อาจจะไขว้เขวไปนับถือพระเทศเทียมบ้างทำตามใจของตนเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกบ้างเนี่ย วันนี้เราเห็นพลังของการภาวนา ในพระคัมภีร์ก็ฉายให้เราเห็นว่าทะเลทรายนั่นแหละเป็นสถานที่ชาวยิวได้รับการขัดเกลาเปลี่ยนแปลงตนเอง ที่ให้ได้เห็นว่าพระเป็นเจ้าเป็นใครอย่างแท้จริง การผจญ ทำให้ พวกยิวได้เห็นว่าพระเจ้า ที่อยู่ ห่างไกลและมองไม่เห็นเนี่ย เป็นพระเจ้าที่ ไม่สามารถที่จะนับถือได้อย่างจริงจัง จึงได้สร้างรูปวัวขึ้นมาเพื่อให้อยู่ใกล้ตนเอง แต่เมื่อโมเสส ได้มาอ้อนวอนของพระเจ้าไม่ให้ลงโทษแล้วเนี่ย คำภาวนาของท่าน ก็ทำให้พระเป็นเจ้ามาสัญญาอีกครั้งหนึ่งว่าพระองค์จะไม่ทำลายประชากรของพระองค์ การคืนดี ของประชากรของ พระเป็นเจ้าคือชาวยิวเนี่ย ก็ผ่านทางคำภาวนา แล้วก็พระเป็นเจ้าก็ไม่ได้ลงโทษประชากรของพระองค์อย่างที่พระองค์ปรารถนา ตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้เราจึงเห็นน้ำพระทัยดีของพระองค์ ในชีวิตของเราเหมือนกันว่า หลายครั้งเราทำผิดแล้วเนี่ยเรากลัวพระเป็นเจ้าจะลงโทษ อันนี้เป็นคำพูดที่ได้ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆความจริงพระเป็นเจ้าไม่เคยลงโทษหรอก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราก็คือเราเองลงโทษตนเอง เพราะว่าเมื่อทำผิดไปแล้วเราก็มีความสุขใจไม่ได้ แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาจากการทำผิดนั้น ส่วนในพระวรสารนั้น ก็เป็น ช่วงที่พระเยซูเจ้าตรัสกับชาวยิวว่า ถ้าเราเป็นพยานยืนยันให้ตนเอง คำยืนยันของเราก็ใช้ไม่ได้ แต่ยังมีอีกผู้หนึ่งที่เป็นพยานยืนยันถึงเราและเรารู้ว่าคำยืนยันของเขาถึงเรานั้นเป็นความจริง ท่านทั้งหลายได้ส่งคนไปถามจอห์นและจอห์นก็ได้เป็นพยานยืนยันถึงความจริง จอห์นเป็นเหมือนตะเกียงสว่างไสวที่จุดอยู่ ท่านทั้งหลายก็พอใจที่จะชื่นชมกับแสงสว่างของเขาอยู่ระยะหนึ่ง จอห์นนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระเยซูเจ้าเกิดก่อนพระเยซูเจ้าหกเดือน และได้เล่นบทบาทสำคัญ ไม่น้อยเลยพี่น้องเป็นผู้นำเป็นผู้ที่เตรียมทางให้พระมหาไถ่มา แล้วก็พระเยซูเจ้าเองก็ ยกยอ จอห์นแบปทิสต์นี่ว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าโมเสสซะอีก พี่น้องครับโลกของเราทั้งโลกเนี่ย มันเป็น โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วก็ มนุษย์เราทุกคนเนี่ย ก็เป็นคนพิการ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง แล้วก็ ต้องการการรักษาทั้งนั้นแหละครับ พี่น้องบอกชื่อใครก็ได้ ทุกคนต้องการการรักษา พระวาจาของพระเยซูเจ้าและ การสัมผัสของพระองค์ ทำให้พวกเราได้มีโอกาส ได้สัมผัสกับพระพระบิดาของพระองค์ด้วย มือของพระองค์ ที่พวกเรามองไม่เห็นเนี่ย ก็เป็นมือที่คอยคุ้มครอง คอยปกปักรักษา คอยดูแล อยู่ตลอดเวลา หลายครั้งเวลาที่เราเดินทาง คำแนะนำก็คือให้พวกเราได้สวด ขอให้การเดินทางของเราเป็นไปด้วยสวัสดิภาพ เราสวดขอพระบิดาเจ้าได้นำทิศนำทางของเรา ให้เราได้เดินทางอย่างปลอดภัยให้การใช้รถใช้ถนนนั้น ทำให้ทุกคนได้ไปถึงปลายทาง และพ่อเองพ่อก็ต้องสวดทุกครั้งว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดอวยพร พวกเราที่กำลังเดินทางที่นี่และทั่วโลกให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัย ก็ไม่สามารถที่จะ ยับยั้ง คนที่ขี้เมาหรือคนที่ ขับรถโดยไม่ระมัดระวังแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็มอบ สถานการณ์ต่างๆที่พวกเรากำลังเป็นอยู่นั้นน่ะ ไว้ในความเมตตาความรักของพระเจ้าก็ทำให้เรามีความมั่นใจและเราก็จะสามารถรับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง